สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ซึ่งวันนี้เป็น EP ที่ 55 ของรายการแล้วนะครับในลำดับแรกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยการดูสถานการณ์ณปัจจุบันผ่านแอปพลิเคชัน Air4Thai กันก่อนนะครับวันนี้เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเพราะว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเป็นไปตามที่เราคาดการณ์มาไว้นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับแนวโน้มสถานการณ์คุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่ดีไปจนถึงปานกลางนะครับตอนนี้นะครับความเร็วลมที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่สะสมอยู่ใกล้ระดับผิวพื้นนั้นพัดพาออกไปได้นะครับเราขยับไปดูที่ภาคอีสานของประเทศไทยเรากันบ้างนะครับตอนนี้ แทบทุกจังหวัดเลยนะครับตอนนี้กลับเข้ามาอยู่ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะครับเราขยับไปดูที่ 17 จังหวัดภาคเหนือกันบ้างนะครับ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนบนและตอนล่างของ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับเกณฑ์แนวโน้มคุณภาพอากาศเริ่มดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเหมือนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในขณะเดียวกันสำหรับพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะครับแนวโน้มเกณฑ์คุณภาพอากาศยังคงดีต่อเนื่องนะครับสาเหตุนะครับตอนนี้ ปัจจัยทางสภาพทางอุตุนิยมวิทยานะครับอัตราการระบายอากาศนะครับตอนนี้หลังช่วงวันที่ 16-17 เป็นต้นมานะครับอัตราการระบายอากาศในแทบทุกพื้นที่ของประเทศไทยเริ่มดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ปรากฏการณ์ที่เป็นลักษณะคล้ายฝาชีครอบนั้นคลี่คลายออกไปได้นะครับแต่ก็ตามนะครับตอนนี้นะครับเราไปดูข้อมูลจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนนะครับจากจิสด้ากันบ้างนะครับตอนนี้นะครับในภาคเหนือนะครับพิจิตรเชียงรายกำแพงเพชรนะครับเรายังคงพบเจอนะครับ <coughs> การเผาที่เกิดจากพื้นที่นาข้าวนะครับซึ่งตรงนี้เราคงยังต้องเฝ้าระวังจับตาดูอย่างใกล้ชิดอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเราไปดูการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นดังที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับหลังวันที่ 17-18 เป็นต้นไปแนวโน้มจะดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะตอนนี้ความเร็วลมที่มากขึ้นนะครับส่งผลให้อัตราการระบายอากาศของพื้นที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับหลังวันที่ 17-18 เป็นต้นไปแนวโน้มดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเช่นเดียวกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศไทยแนวโน้มยังคงดีต่อเนื่องอีก 7 วันนะครับและตอนนี้นะครับพอเราเข้าสู่ช่วงสถานการณ์อย่างจริงจังแล้วนะครับสิ่งที่เราขาดไปเลยไม่ได้ที่ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับการลดการเผาในที่โล่งนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องมาเน้นย้ำกันอยู่เสมอนะครับและอีกวิธีหนึ่งที่เราจะขาดไปเลยไม่ได้คือภาคการจราจรนะครับอย่าลืมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยในการลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจากภาคยานพาหนะได้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศยังคงขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันติดตามข่าวสารและสาระสำคัญดีๆที่อัปเดตทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการวางแผนประกอบการดำรงชีวิตสำหรับทุกกลุ่มวัยสำหรับทุกกลุ่มเสี่ยงในกิจกรรมกลางแจ้งนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ใน EP พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ